สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องพลังงานแสงอาทิตย์ และพลังงานลม จัดทำโดย 1. นายจุษกีบัวคง 042
สวัสดีครับกับผมนายสุรชัยชอบงามชั้นสยท2/2รหัส043
และผมนายอารินนาคอนุเคราะห์รหัส045เนื้อหาที่ผมจะมานำเสนอคือพลังงานแสงอาทิตย์ เรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์มีเทคโนโลยีพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า และเทคโนโลยีพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อผลิตความร้อน ในเรื่องของพลังงานลม มีเนื้อหาคือชนิดของกังหันลม ส่วนประกอบของกังหันลมเพื่อผลิตไฟฟ้า และข้อดีข้อจำกัดของการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานลม พลังงานแสงอาทิตย์แสงอาทิตย์เป็นพลังงานทดแทนประเภทหมุนเวียนที่ใช้แล้วเกิดขึ้นใหม่ได้ตามธรรมชาติ เป็นพลังงานที่สะอาดปราศจากมลพิษ และเป็นพลังงานที่มีศักยภาพสูงในการใช้พลังงานแสงอาทิตย์สามารถจำแนกออกเป็น2รูปแบบคือ การใช้พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า และการใช้พลังงานเพื่อผลิตแสงอาทิตย์ และการใช้พลังงานแสงอาทิตย์เพื่อผลิตความร้อน เทคโนโลยีพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าระบบผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยเซลล์แสงอาทิตย์แบ่งออกเป็น3ระบบคือ เซลล์แสงอาทิตย์แบบอิสระเป็นระบบผลิตไฟฟ้าที่ได้รับการออกแบบสำหรับใช้ในงานพื้นที่ชนบทที่ไม่มี ระบบส่งไฟฟ้า อุปกรณ์ระบบที่สำคัญประกอบด้วย แผงโซล่าแผงแสงอาทิตย์ อุปกรณ์ควบคุม การประจุแบตเตอรี่ และ อุปกรณ์เปลี่ยนระบบไฟฟ้ากระแสตรงเป็นไฟฟ้ากระแสสลับแบบอิสระ 2. แบบต่อกับระบบจำหน่าย เป็นระบบ ไฟฟ้าที่ออกแบบสำหรับผลิตไฟฟ้าผ่าน อุปกรณ์เปลี่ยนระบบไฟฟ้ากระแสตรง เป็นไฟฟ้ากระแสสลับเข้าสู่ระบบสายไฟฟ้าโดยใช้ ไฟฟ้าในเขตเมืองหรือพื้นที่ที่มีจำหน่ายไฟฟ้าเข้าถึง 3. เซลล์แสงอาทิตย์แบบผสมผสาน เป็นระบบผลิตไฟฟ้าที่ถูกออกแบบ สำหรับทำงานร่วมกับอุปกรณ์ผลิตไฟฟ้าอื่นๆ เช่นระบบ เซลล์แสงอาทิตย์กับพลังงานลม เทคโนโลยีพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อผลิตความร้อน การผลิตน้ำร้อนด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ และการอบแห้งด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ การผลิตน้ำร้อนด้วยพลังแบ่งออกเป็น 3 ชนิด 1. การผลิตน้ำร้อนชนิดไหลเวียนตามธรรมชาติ เป็นการผลิตน้ำร้อนชนิดที่มีถังเก็บสูงกว่าแผงรับแสงอาทิตย์ ใช้หลักการหมุนเวียนตามธรรมชาติ 2. การผลิตน้ำร้อนชนิดในปั๊มน้ำหมุนเวียน เหมาะสำหรับการใช้ผลิตน้ำร้อนจำนวนมาก และมีการใช้อย่างต่อเนื่อง 3. การผลิตน้ำร้อนชนิดผสมผสาน เป็นการนำเทคโนโลยีผลิตน้ำร้อนจากแสงอาทิตย์มาผสมผสานกับความร้อน เหลือทิ้งจากการระบายความร้อนของเครื่องทำความเย็นหรือเครื่องปรับอากาศ โดยผ่านอุปกรณ์แลกเปลี่ยนความร้อน
การอบแห้งด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ปัจจุบันมีการยอมรับการใช้งาน3ลักษณะคือ 1. การอบแห้งแบบพาสซีฟคือระบบที่เครื่องอบแห้งทำงานโดยอาศัยพลังงานแสงอาทิตย์และกระแสลมพัดผ่าน 2. การอบแห้งระบบ Active คือระบบอบแห้งที่มีเครื่องช่วยให้อากาศไหลเวียนในทิศทางที่ต้องการ เช่นจะมีลมพัด ขออภัยครับจะมีพัดลมติดตั้งในระบบเพื่อบังคับให้มีการไหลของอากาศผ่านระบบ พัดลมจะดูดอากาศจากภายนอกให้ไหลผ่านแผงรับแสงอาทิตย์เพื่อรับความร้อนจากแผงรับแสงอาทิตย์ 3. การอบแห้งระบบไฮบริดคือระบบอบแห้งที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์และยังต้องอาศัยพลังงานในรูปแบบอื่นๆช่วยในเวลาที่มีแสงอาทิตย์ไม่สม่ำเสมอ หรือต้องการให้ผลิตผลทางการเกษตรแห้งเร็วขึ้น เช่นใช้ร่วมกับพลังงานเชื้อเพลิงจากชีวมวล พลังงานไฟฟ้า พลังงานลม ลมเป็นแหล่งพลังงานสะอาดชนิดหนึ่งที่นานาประเทศมุ่งพัฒนาให้เกิดประโยชน์มากขึ้น เนื่องจากลมมีศักยภาพในการผลิตกระแสไฟฟ้าได้เป็นอย่างดี การผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานลม การนำลมมาใช้ประโยชน์จะต้องอาศัยเครื่องจักรกลสำคัญ คือกังหันลมในการเปลี่ยนพลังงานจลน์จากการเคลื่อนที่ของลม ที่สำคัญ พลังงานลมใช้ไม่มีวันหมด และกระบวนการผลิตไฟฟ้าจากลมยังไม่ปล่อยของเสียเป็นอันตรายต่อสภาพแวดล้อม แต่การใช้พลังงานเพื่อผลิตไฟฟ้าความเร็วลมจะต้องสม่ำเสมอ หรือความเร็วลมเฉลี่ยทั้งปีควรไม่น้อยกว่าระดับ 6.4 ถึง 7.0 เมตรต่อวินาทีที่ความสูง 50 เมตร ถึงจะสามารถผลิตไฟฟ้าจากกังหันลมได้ดี ชนิดของกังหันลม โดยทั่วไปแบ่งออกเป็นสองชนิดตามแกนหมุนของกังหันลมได้แก่ 1. กังหันลมแกนหมุนแนวตั้ง เป็นกังหันลมที่มีแกนหมุนและใบพัดตั้งฉากกับ เครื่อง การเคลื่อนที่ของแนวราบ ของลมในแนวราบ 2. กังหันลมแกนหมุนแนวนอน เป็นกังหันลมที่มีแกนหมุนขนานกับการเคลื่อนที่ของลมในแนวราบ โดยมีใบพัดเป็นแนวตั้งฉากกับแรงลม ส่วนประกอบของกังหันลมเพื่อผลิตไฟฟ้า 1. แกนหมุนใบพัด ทำหน้าที่รับแรงลมซึ่งแกนหมุนประกอบด้วย 1. ดุมแกนหมุน เป็นตัวครอบแกนหมุนที่อยู่ส่วนหน้าสุด มีรูป เป็นวงรีคล้ายไข่ เพื่อการลู่ลม 2. ใบพัดยึดติดกับแกนหมุนทำหน้าที่รับพลังงานจลน์จากการเคลื่อนที่ของลม และหมุนแกนหมุนเพื่อส่งถ่ายกำลังไปยังเพลาแกนหมุนหลัก กังหันลมขนาด 3 ใบพัดจัดว่าดีที่สุดในการกวาด รับแรงลมและนิยมใช้กันอย่างแพร่หลายมากที่สุด 3. จุดหมุนปรับใบ อยู่ระหว่างรอยต่อของใบกับแกนหมุนทำหน้าที่ปรับใบพัดให้มีความพร้อมและเหมาะสมกับความเร็วลม
สองห้อง สองห้องเครื่องมีลักษณะ คล้ายกล่อง ใส่ของขนาดใหญ่ ที่ถูกออกแบบป้องกันสภาพอากาศ นอกในกับอุปกรณ์ ที่อยู่ในซึ่งได้แก่ 1 เพลาแกนหมุนหลัก ทำหน้าที่รับแรงจากแกนหมุนใบพัด และส่งผ่านเข้าสู่ห้องปรับ เปลี่ยนทดรอบกำลัง 2 ห้องทดรอบกำลัง เป็นตัวควบคุมปรับ เปลี่ยนทดรอบการหมุน และถ่ายเท ของ เพลาแกนหมุนหลัก ที่มี ความเร็ว รอบต่ำ ไปยังเพลาหมุน แกนเล็ก ของเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เพื่อให้มีความเร็วรอบสูง และมีความเร็วเสมอ 3 เพลาแกนหมุนเล็ก ทำหน้าที่รับแรง ที่มาจาก ความเร็วรอบสูงของ ของห้องทดรอบกำลังเพื่อหมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้า 4 เครื่องกำเนิดไฟฟ้าทำหน้าที่แปลงพลังงานที่ได้เป็นพลังงานไฟฟ้า 4 เบรกเป็นระบบกลไกใช้ควบคุมยึดกับยึดการหมุนอย่างสิ้นเชิงของใบพัดและแกนหมุนของกังหันลม เมื่อต้องการให้กังหันลมหยุดหมุนในระบบจะในระหว่างการซ่อมบำรุง 6 ระบบควบคุมไฟฟ้า เป็นระบบควบคุมการทำงานและจ่ายกระแสไฟฟ้าออกสู่โดยระบบคอมพิวเตอร์ 7 ระบบระบายความร้อน เพื่อระบายความร้อนจากการทำงานต่อเนื่องตลอดเวลาของห้องทดรอบกำลังและเครื่องกำเนิดไฟฟ้า อาจระบายด้วยลมหรือน้ำขึ้นอยู่กับการออกแบบ 8 เครื่องวัดความเร็วลมและทิศทางลมเป็นส่วนที่ติดตั้งอยู่นอกห้องเครื่อง ซึ่งได้รับการต่อสัญญาณเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์เพื่อวัดความเร็วและทิศทางลม 3 เสาเป็นตัวรับส่วนที่เป็นชุดแกนหมุนใบพัดและตัวห้องเครื่องที่ยึดอยู่ด้านบน 4 ฐานรากเป็นส่วนรับน้ำหนักของชุดกังหันลม ข้อดี ข้อจำกัดและของการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานลม ข้อดี เป็นพลังงานที่มาจากธรรมชาติ ไม่มีต้นทุน เป็นพลังงานเป็นแห่งพลังงานที่ไม่มีวันสิ้นสุด เป็นพลังงานสะอาด ไม่กินเนื้อที่ ด้านล่างยังมีพื้นที่ได้อยู่ มีแค่การลงทุนครั้งแรก ไม่มีค่าเชื้อเพลิง สามารถใช้ในระบบไฮบริดเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด กลางคืนใช้พลังงานลม กลางวันใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ภาครัฐได้สนับสนุนไฟฟ้าจากพลังงานลมแก่ผู้ผลิตรายเล็กๆมาก โดยกำหนดอัตราส่วนเพิ่มการรับซื้อไฟฟ้าที่ผลิตจากลม 2.5 บาทต่อหน่วย หากเป็นโครงการใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้
ขอบคุณครับ
ในอัตราเพิ่มพิเศษอีก 1.5 บาทต่อหน่วย เป็น 4 หน่วยบาทต่อหน่วย ระยะเวลา 10 ปี ข้อจำกัด ลมในประเทศไทยมีความเร็วค่อนข้างต่ำ พื้นที่ที่เหมาะสมมีจำกัด ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ บางฤดูอาจไม่มีลม ต้องใช้แบตเตอรี่ราคาแพงเป็นแหล่งที่เก็บพลังงาน ขาดเทคโนโลยีที่เหมาะสมกับศักยภาพลมในประเทศ และขาดบุคลากรผู้เชี่ยวชาญ กลุ่มกระผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ